ผลมวยโลกคู่ที่น่าสนใจที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ คู่แรกในรุ่นฟลายเวทเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ระหว่างกาลานยาไฟเจ้าของแชมป์กับทางฟรานซิสโกโรดริเกซผลปรากฏว่าฟรานซิสโกโรดริเกซคว้าชัยชนะเหนือทางกาลานยาไฟด้วยคะแนนเอกฉันท์ทำให้เขาสามารถที่จะได้ขึ้นชกกับทางเคนจิโร่เทราจิแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของ WBC โดยรูปเกมการชกเป็นทางโรดริเกซที่ทำให้ยาฝ่ายต้องยืนทรงตัวไม่ได้อยู่หลายครั้งระหว่างการชกและโรดริเกซก็สามารถล้มเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปี 2020 ในยกที่ 12 ครบกำหนด 12 ยกฟรานซิสโกโรดริเกซเอาชนะคะแนนเอกฉันท์119-108 119-108 และ 118-109 ทำให้ทางฟรานซิสโกโรดริเกซนักชกชาวเม็กซิกันกลายเป็นแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ในรุ่นฟลายเวทไปและทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของ WBC กับทางเคนจิโร่เทราจิคู่ที่ 2 แพทบาวนักชกในรุ่นครุยเซอร์เวทดาวรุ่งหยุดอีวานดูก้าได้ภายในยกที่ 2 ส่วนคู่ที่ 3 โคนาวอลเกอร์เอาชนะน็อกเลียมเทเลอร์ในยกที่ 7 ทำให้เขาป้องกันแชมป์ในรุ่น 147 ปอนด์ของประเทศอังกฤษไว้ได้ คู่ที่ 4 ในรุ่นเฟเธอร์เวทปีเตอร์แม็กเกนจ์เอาชนะคู่ชกที่ถูกเปลี่ยนตัวมาแทนอย่างไอโอนัทบาลูต้าไปได้แบบเฉียดฉิวด้วยคะแนนเสียงข้างมาก 97-93 97-93 และ 95-95 นั่นเอง